ได้ม่วน ได้ม่วน
ใครเข้ามาแล้วสวัสดีจ้าพิมพ์ชื่อเล่นมานะคะ อายุเท่าไหร่อยู่จังหวัดอะไรโค้ชยังไม่เริ่มเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนแป๊บหนึ่งขอโค้ชดื่มชาก่อน มาขยับขา รอ ขยับขารอ ขยับขารอ
Sexy Fit Girl Workout by Coach Putki. Three, two, one, go.
ไป ดังๆมือ มา ท่าละหนึ่งนาที ขยับขาไปวันนี้ burn ค่ะ burn burn ยังไม่เริ่ม
Sexy Fit Girl Workout by Coach Putki.
ยังไม่เริ่ม
Three,
เตรียมตัว
two, one, go.
ไป โยกก่อนเลยท่าแรก อบอุ่นร่างกาย โยกไป หนึ่งนาทีนะคะ ไม่มีพัก แต่ท่ารวด แล้วเราจะพักหนึ่งนาที โยกไป บิดสะโพกไป กางขากว้าง ไป ขอดังอีกนิด ไปเรื่อยๆหนึ่งนาที อย่าหยุด ออกแรงหน่อย สู้ตาย ใครไม่สวยเราสวย ยิ้มไว้
Three,
เตรียมตัวเปลี่ยนท่า
two, next.
มา ดึงขากลับมา ต่อย ต่อย ออกแรงหน่อย ต่อยไปแรงๆท่าที่สอง ขา ยก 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 ไปเรื่อยๆ หนึ่งนาทีต่อยไป ต่อยไป ยังหนึ่งนาทีอยู่ เพลงไม่หนักเกินไป ทำได้ ไปเรื่อยๆใครเวียนหัวมองไปด้านหน้า มองไปด้านหน้า ใครไหว ไป ไปเรื่อยๆ
Three, two, one.
เปลี่ยนท่า
Next.
ขา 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 มือ หนึ่งนาที เหมือนเดิม ไปเรื่อยๆ ยิ้มไว้ หายใจออก ออกแรงเยอะได้เยอะ ยืดไป ดันแขนออกไป เห็นชัดอยู่นะคะห้าร้อยกว่าคน หนึ่งสามตัวมา หัวใจมาใครมือว่างบ้าง อย่าหยุด อีกนิด อีกหน่อย โยกไป ออกแรงเยอะได้เยอะ ยืดไป ขา แตะ แตะ ไปเรื่อยๆท่าที่สามอยู่ด้วยกัน
Three, two, one. Round four.
มา ขา แตะ แตะ มือ มือ ไป ท่าที่สี่ เห็นชัดอยู่นะ โยกไป ท่าไม่ยาก ทำได้ทุกคน อีกนิด ไปเรื่อยๆจ้า ห้าร้อยคนอยู่ด้วยกัน อย่าหยุด อย่าหยุด สู้ตาย สู้ตาย หนึ่งนาที หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจออก หายใจเข้า
Three, two, one. Next.
เปลี่ยนท่า มา ก้าวสองจังหวะ ยกขา สองจังหวะ ไปเรื่อยๆค่ะ ท่าจะไม่ซ้ำนะคะ อาจจะซ้ำกับคลิปอื่นไม่เป็นไร ไปเรื่อยๆค่ะ หนึ่งนาที ให้เหนื่อยปานกลาง หกสิบ ถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แรงอีก แรงอีก โยกไป สองเก้ายก สองเก้ายก ยก ไปเรื่อยๆจ้า หนึ่งนาที เท่านั้น นานจัง
Three, two,
สู้ตาย
Next.
เปลี่ยนท่า ขามาด้านหน้า มือ ขึ้นลง ขึ้น ลงสลับไป ส้นเท้าวาง เอาส้นเท้าวาง ถอยหลัง เดินหน้า อย่าหยุดก็พอ หัวใจของ cardio คืออย่าหยุด ไปเรื่อยๆเพลงไม่เร็วเกินไป หนึ่งนาที ท่าที่หกแล้ว สวัสดีค่ะ คนใหม่เข้ามา ขอหนึ่งสามตัว ไปเรื่อยๆ
Three, two, one.
เตรียมตัวเปลี่ยนท่า
Next.
มา แตะ แตะ ไหลอารมณ์ หนึ่งนาที ไปเรื่อยๆ สู้ไป อีกนิด อีกหน่อย อยากสวยต้องอดทน ใครไม่ทำเราทำไป ไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่ครบนาที ไหลอารมณ์ ไหลอารมณ์ เอียงไป เอียงไป
Three, two, one. Next.
เตรียมตัว เปลี่ยนท่า
Last one.
ขา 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 มือ เก็บ กลาง ไปเรื่อยๆ ถอยหลัง เดินหน้า ไปเรื่อยๆ ถอยหลัง จะได้ไม่เบื่อ หนึ่งนาที นานจัง จบท่านี้ จะได้พัก ไปเรื่อยๆค่ะ อย่าหยุด ท่าไม่ยากเกินไป ท่าง่ายๆทำได้ทุกคน ไปเรื่อยๆ อีกนิด อีกหน่อย จบท่านี้
Three,
จะได้พัก
two, one. Stop.
โอเค พักหนึ่งนาที ขาขยับเบาๆ ขาขยับเบาๆ ซับเหงื่อดื่มน้ำดื่มชา หายใจ ขาขยับไป อย่าหยุด หอบก็อย่าหยุดช้าๆขาขยับช้าๆใครอยากเข้าโปรแกรมกับโค้ชนะคะ ดูโปรแกรมด้านบนได้เพื่อนๆเปลี่ยนหุ่นกันหมดแล้ว ออกเองมันช้า ออกเองเห็นผลไม่นานเกินไป อยากเข้าโปรแกรมมีโค้ชดูแล ดูด้านบนผลลัพธ์อาจจะ